สวัสดีจ้า ข้าวจี่มาแล้วจ้า เช้าเช้าอากาศเย็นเย็น อ้าว ไปดูพี่แผน แผน พี่จีทำธุระส่วนตัวอยู่ นายจิ๊จีเนี่ย เปิดกล้องมาก็อื้อๆเลย น่ะเสร็จแล้ว เช้าเช้าอากาศเย็นเย็น ออกกำลังกายตอนเช้าเช้ากันนะครับ จะได้สุขภาพแข็งแรง เดี๋ยวจะมีแพลนจะพาข้าวจี่ไปว่ายน้ำก่อน สงกรานต์อยู่หนึ่งรอบ แล้วก็ อาบน้ำตัดขน อีกสักหนึ่งรอบ ขอดูวันหยุด ก่อนนะครับ ช่วงนี้งานยุ่งยุ่ง งานยุ่งยุ่ง เล่นกัน ชอบมากเลยกัดผ้าเนี่ย ชอบมากเลยกัดผ้า ชอบกัดชอบแทะ แน่แน่แน่ ผ้าอะไรเศษผ้าอะไรน่ะ เอาแย่งกันเอา เอา เนี่ยตอนเช้าๆก็จะเป็นอย่างนี้กัน ออกกำลังกาย ที่วิ่งเล่นเยอะแยะ รั้วรอบขอบชิดนะครับ พี่แผนหน้าไปโดนอะไรมา เจีย จีไม่สนใจอะไรจะกัดแต่ผ้าอย่างเดียวเลย แน่แน่แน่ เล่นกันดีๆ ไอ้อ้วนอ้วนดำอ้วนดำไปทางนู้นเลยเองน่ะ ไปทางนู้นเลยแกน่ะ ไปต้องมายุ่งกับเขา ไป จี เอ้าตาคุยตาไงแท้เอ้า เอ้า ทำไมมันชอบกันอย่างเลยผ้านี่ ไปแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย เอาแย่งกันแล้ว แย่งกันแล้ว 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 แล้วพี่เขาจะสู้จีได้หรือเปล่าล่ะจีตัวเบ้อเร่อเอ้า ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย